ผีเปรตหรือเปรต เป็นผีจำพวกหนึ่งซึ่งเคยสร้างบาปกรรมอย่างหนักเอาไว้ในอดีต พอสิ้นชีวิตลง ก็ต้องมารับกรรม กลายเป็นเปรตตามแต่ผลกรรมจะบันดาล ทำให้เปรต ต้องมีความเป็นอยู่อย่างยากลำบากและแร้นแค้น ชอบส่งเสียงร้องหรือขึ้นมาขอส่วนบุญจากมนุษย์ ตามความเชื่อของคนไทย เปรต มักจะมีรูปร่างสูงเท่าต้นตาล มือเท้าใหญ่เท่าใบตาล ผอมโซ มีปากเท่ารูเข็ม และเปรตจะหิวอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากกินอะไรไม่ได้ จึงชอบมาปรากฏตัว ขอส่วนบุญในงานบุญต่างๆซึ่งเมื่อสะสมบุญได้แล้ว เกิดใหม่ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอย่างที่เป็นอยู่ ซึ่งจากลักษณะที่กล่าวมานี้ ทำให้คำว่าเปรต กลายมาเป็นคำด่าในภาษาไทย ที่หมายถึง คนที่อดอยากผอมโซ เที่ยวรบกวนขอเขากิน เมื่อมีใครได้โชคลาภก็มักจะเข้ามาขอแบ่งปัน คนไทยโบราณมีความเชื่อกันว่า ถ้าใครทำร้ายพ่อแม่ เมื่อตายไปก็จะเกิดเป็นผีเปรต ในความเชื่อของศาสนาพุทธ คำว่าเปรตจะหมายถึงผู้ล่วงลับ และอีกในหนึ่ง หมายถึงอมนุษย์จำพวกหนึ่ง ที่เกิดในเปรตวิสัย ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่อบายภูมิ โดยเปรตมีหลายประเภทหลายชั้น ในทางพุทธศาสนา สามารถแบ่งเปรตออกเป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง ปรทัตตูปชีวิเปรต เปรตที่ดำรงอยู่ได้ด้วยส่วนบุญที่มีผู้อุทิศให้ หากไม่มีผู้อุทิศส่วนบุญให้ ก็มักจะกินเลือดกินหนองของตัวเองเป็นอาหาร สอง คุปิปาสิกเปรต เปรตที่อดอยาก ทุกข์ทรมานจากความหิวโหยอยู่เป็นนิจ สาม นิชชามตันหิกเปรต เปรตที่ทั่วร่างกายถูกไฟแผดเผาเร่าร้อนอยู่เสมอ ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่เป็นนิจ สี่ กาลกัญจิกเปรต เปรตจำพวกอสุรกายต่างๆ ย้อนกลับไปเมื่อต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องราวของเปรตแห่งวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ที่เล่ากันว่าที่วัดแห่งนี้มักมีเปรตปรากฏกายในเวลากลางคืน ประกอบกับอหิวาตกโรคที่ระบาดจนมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากในสมัยรัชกาลที่สองจนเผาศพแทบไม่ทันณวัดสะเกศ จนมีคำกล่าวคล้องจองกันว่า แรงวัดสะเกศเปรตวัดสุทัศน์ ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เรื่องเล่าเปรตวัดสุทัศน์นั้น มาจากภาพวาดบนฝาผนังในอุโบสถ ที่เป็นรูปเปรตตนหนึ่งนอนพาดกายอยู่ และมีพระสงฆ์ยืนพิจารณาอยู่ ซึ่งภาพนี้มีชื่อเสียงมากในสมัยอดีต และในเวลาต่อมา มีผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นให้ความเห็นว่า สิ่งที่ผู้คนเห็นว่าเป็นเปรตนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นเงาของเสาชิงช้าที่อยู่หน้าวัด ในกลางปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดลำปาง มีเด็กชายคนหนึ่งตื่นนอนขึ้นมากลางดึกและพบเห็นสิ่งประหลาดที่มีรูปร่างสูงมาก ยืนอยู่นอกหน้าต่างห้องนอนของเขา โดยมีเพียงมุ้งลวดกั้นไว้เท่านั้น เขาจึงได้ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยโทรศัพท์มือถือ ซึ่งต่อมาเป็นที่โจษจันกันว่าเป็นรูปของผีเปรต แต่เมื่อรายการโทรทัศน์ชื่อดังรายการหนึ่ง ได้เดินทางไปพิสูจน์ ก็พบว่า ภาพที่เห็นคล้ายคลึงกับเปรตนั้น เป็นเพียงเงาของเศษผ้าที่อุดมุ้งลวดที่ขาดเท่านั้นเอง แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเปรตเกิดจากสิ่งใดกันแน่ และมีอยู่จริงหรือไม่ ทั้งหมดนี้ ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น